เรียกได้ว่าเยอรมันหายคาใจสักทีครับ คลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมฟอร์มของพิมพิชาครับ ที่ได้รับโอกาสลงเล่นเต็มแมตช์สามเซตเลยนะครับ ถูกเปลี่ยนน้อยมากเดี๋ยวจังหวะนี้ครับ ดูจังหวะฟาดกันก่อน แต่ว่าฝั่งของเวสต์บาเดนยัง defense ออกมาแล้วตีจังหวะนี้ก็ไม่ได้ครับ แต้มแรกครับ พิมพิชาสัมผัสบอลก็ถือว่าเป็นแต้มให้กับชเวลินในทันทีหนึ่งต่อศูนย์นะครับจังหวะนี้รับบอลแรกดี รับบอลเข้าจุดและบอลเร็วครับโอ้โห คือเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมแรกเลยนะที่พิมพิชาครับได้รับโอกาสลงเล่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบนี้ดูจังหวะนี้ครับฟาดมาเลยยกขึ้นมาไม่ได้ครับโอ้ยจังหวะนี้ แม่น่าเสียดายจริงๆครับ มาดูกันอีกหนึ่งจังหวะครับฟาดมาแล้วพิมพิชาว่างไม่ไม่ยังไม่ให้นะครับเกมนี้บีมของเราก็ทำไปห้าคะแนนนะครับถือว่าน้อยมากนะได้รับโอกาสไม่เยอะเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะได้ลงครับแต่เพื่อนร่วมทีมก็ยังคงไม่ไว้ใจอยู่ครับเนี่ยจ่ายหัวเสาก็ได้นะครับจังหวะเมื่อกี้แต่ว่าเลือกให้สามเมตรกลางแล้วก็เป็นจังหวะตีแก้ไปเลยครับแต้มนี้ก็ ถูกตีเสมอไปแล้วนะครับ แล้วเวสต์บาเดนขึ้นนำด้วยดูกันหนึ่งจังหวะยกมาพิมพิชยาเอาบ้างครับนี่แหละครับต้องแบบนี้ครับกล้าให้แบบนี้ก็กล้าตีเหมือนกันนะครับเรียกว่าถ้าเกิดเล่นฟอร์มดีๆเนี่ยเยอรมันอาจจะหายคาใจก็ได้ดูครับ ต้องตีหนักไว้ก่อนแล้วครับดีของเยอรมันเนี่ยถ้าเกิดตีไม่หนักโอกาสที่จะเป็นแต้มน้อยจริงๆและดูจังหวะนี้พิมพิชาขยับมาเล่นตัวรับบ้างนะครับบีหลัง ก็ โดนเป็นแต้มของเวสต์บาเดนครับ คือเวสต์บาเดนเนี่ยเป็นทีมท้ายตารางนะแต่ว่าสู้ได้สูสีมากๆและจังหวะนี้ก็เป็นแต้มของชเวรินครับยังไล่มาอยู่เจ็ดต่อเก้าคะแนนนะครับตอนนี้ เป็นชเวรินจะได้เสิร์ฟ ดูจังหวะนี้เสิร์ฟขึ้นมาแล้วยกดูเวสต์บาเดนไหลหลังจังหวะนี้โอ้โห เล่นดีครับแล้วจังหวะนี้ชเวรินเอาคืนเป็นแต้มนะครับนี่แหละครับเหตุผลที่เหมือนตัวเซตเยอรมันเนี่ยจะยังไม่ไว้ใจพิมพิชาครับเพราะว่าตัวเสาของชเวรินเขามีโอกาสและเขาทำได้นะครับแล้วทำได้แบบเด็ดขาดด้วย ดูจังหวะนี้ครับ under มาแล้วหัวเสาฟรีบอลไป จังหวะนี้ยังไม่ได้แล้วโอ้โหดูเล่นบอลหน้าเน็ตชนะแบบสวยๆเลยครับตีเสมอเป็นเก้าต่อเก้าแล้วครับตอนนี้สำหรับเซตที่หนึ่งแล้วการรับบอลแรกพิมพิชาแล้วบอลเร็วมายังไม่ดี จังหวะนี้ฟาดมาอุ้ยยังพุ่งรับได้ยกขึ้นมาหัวเสา ลงไหมครับจังหวะนี้ ลงครับเป็นแต้มนะครับ อีกหนึ่งจังหวะครับเวสต์บาเดนฟาดมาหนักๆโอ้ยังรับได้ครับ defense ออกมาแล้วพิมพิชายาเอาคืนยังไม่ได้เหมือนกันเอาละครับจังหวะนี้ขึ้นฟาดมาติดบล็อกครับโอ้โห สุดๆเหลือเกินครับจังหวะนี้ ตัดมาอีกหนึ่งจังหวะก็หยอดมาพิมพิชารับแต่ว่าจังหวะเสียกับเพื่อนร่วมทีมครับตอนนี้ชเวรินพลิกขึ้นมานำครับสิบห้าต่อสิบสาม แล้วดูหัวเสาวิ่งมาซัดแต่ไกลเลยครับจังหวะนี้แล้วเขาเอาคืนไม่ได้ครับรับพิมพิชาลงโล่งโล่งโล่งแบบนี้ไม่เหลือครับ เอาบ้างครับเอาบ้างสาวได้เราตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่อยู่แล้วครับ และดูจังหวะนี้ขึ้นฟาดหนักๆโอ้หนักจริงครับคือตัวก็ไม่ใหญ่กว่าพิมพิชานะสำหรับผู้เล่นเบรสบาเดนนะครับบางคนก็ตัวแบบเท่าๆกันเลยแต่ว่าเขาตีหนักนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของพละกำลังและก็ เรื่องของร่างกายนะครับที่เขาสมรรถภาพดีกว่า ดูจังหวะนี้ครับยกขึ้นมาหัวเสาโอ้ยติดบล็อกแต่ว่ายังได้แต้มครับ เอาละครับยังได้แต้มต่อเนื่องเหมือนกันนะครับชเวริน ยกขึ้นมาวิ่งมาฟาดแต่ว่าไม่หนักจังหวะนี้ตีวางแล้วโอ้ยต้องคืนบอลแบบนี้ เสียของไปเลยครับโอ้ยยังรับได้เอาละครับ defense ขึ้นมาสามเมตรกลางฟาดติดบล็อกพิมพิชาไหมพิมพิชายังไม่ให้และบอลเร็วนี่ครับเด็ดขาดมากๆนะครับ โอ้โหมองแบบนี้เนี่ยจะแย่งตัวจริงก็ยากเหลือเกิน แล้วจังหวะนี้ก็ยังเป็นแต้มของชเวรินได้อีกเสิร์ฟมาอีกครั้งหนึ่งครับเวสบาเดน ยกขึ้นมาก็ยังไม่ให้พิมพิชาอีกครับจังหวะเมื่อกี้แล้วเขาฟาดมาคืนเลยครับโอ้โหจังหวะหน้าให้ไม่ให้ แม่เสียโอกาสเหมือนกันแล้วเสิร์ฟจังหวะนี้สวยมากครับ ก็เป็นแต้มยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดครับเมื่อกี้ก็เห็นพิมพิชาเนี่ยเล่นท่ากับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะคือก็ปรับตัวได้แล้วเลยครับแล้วจังหวะนี้ตีมาติดบล็อกมืออุ้ยแต่ว่าบล็อกไม่อยู่ครับ ยังไม่จบเกมง่ายๆนะครับเวสบาเดนก็ไม่ยอมแต่เลยแก้แต้มเดียวแล้วจังหวะนี้เสิร์ฟ ออกไปเลยครับเซตแรกก็กลายเป็นเชเวรินที่ขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะครับจากจังหวะการเสิร์ฟออก ซึ่งวิพิชาก็ยังลงเล่นเป็นตัวจริงอยู่นะครับเซตสอง เนี่ยครับยังเห็นแวบๆแต่ว่าขยับไปบีหลังแล้วนะครับ แล้วฟรีบอลขึ้นมาสามเมตรกลางไหมไม่ให้หัวเสาอีกแล้วครับโอ้โหหัวเสาก็ตีหนักตีแรงเหลือเกินนะครับโอกาสจะแย่งตำแหน่งเนี่ยยากแล้วรับบอลแรกดีแล้วหัวเสาอีกแล้วครับจังหวะนี้ ดูดูครับ เขาก็มีความชัวร์เหมือนกันนะ ชัวร์เยอะด้วยนะครับแล้วจังหวะนี้หยอดมาไม่ได้วิชายกมา ต้องฟรีบอลออกไปครับฟรีบอลมายกขึ้นมาหยอดเหมือนกันวิ่ง defense บอลได้พิมพิชาตีจังหวะแก้อีกแล้วครับโอ้ยังได้ขึ้นหน้าเน็ตโอ้โหเอาโอ้โหเสียจังหวะไปแล้วครับเมื่อกี้ แม่เพื่อนทีมก็ขยันให้จริงๆครับจังหวะแก้แบบนี้แล้วตียากด้วยนะครับแล้วบอลเร็วมาครับ โอ้โห เหมือนเกมที่แล้วเนี่ยพิมพิชาทำแต้มได้เยอะนะครับทำได้เจ็ดคะแนนในเกมแชมเปี้ยนลีกแล้วครั้งนี้เนี่ยโค้ชก็ให้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเลยเพราะว่าเจอทีมระดับท้ายตาราง และดูจังหวะแก้อีกแล้วครับคือจังหวะตีน้อยมาก ยกขึ้นมาถึงแม้ว่าจะเล่นเป็นตัวจริงแต่ว่าโอ้โห defense บอลแล้วตีแก้อีกแล้วครับเป็นแต้มจนได้ครับนี่แหละครับดูโค้ชสะใจใหญ่เลยครับ โอ้โหก็เชียร์พิมพิชาเหมือนกันนะจังหวะแบบนี้ ขอแค่เอาให้ได้แหละครับขึ้นเองทำเอง ไม่ส่งนักใช่ไหมครับทำเองซะเลยแต้มที่สามแล้วครับแล้วจังหวะนี้บอลเร็วโอ้ยยัง defense ขึ้นมาได้ครับเชเวริน ยกขึ้นมายกบอลเร็วเหมือนกันยัง defense ได้อีกแล้วหน้าเน็ตพิมพิชากระดกไปไม่ข้ามครับแล้วจังหวะนี้บอลแก้อีกครั้งหนึ่งไหมยกขึ้นมาหัวเสาจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหก็ โหดเหมือนกันนะครับเกมรุกหรือว่าเด็ดขาด ยกขึ้นมาคืนเวสบาเดนอืมยัง defense ขึ้นมาได้อีกครับโอ้โหเกมรับเหนียวมากครับวันนี้แล้วตีไปแบบนี้เป็นแต้มเลยครับ แม่นี่ต้องชื่นชมจริงๆครับแล้วมาดูอีกหนึ่งจังหวะยกขึ้นมาบอลเร็วโอ้โห รับบอลแรกโดยพิมพิชยาครับเพื่อนต้องยกนิ้วให้เลยจังหวะนี้ ดูครับ น่าจะเป็นจุดที่ โค้ชมั่นใจกับบอลแรกพิมพิชยานะครับแล้วตีจังหวะนี้ไป ออกไม่ออกครับออกครับจังหวะนี้ เนี่ยบอลแรกบอล defense ถือว่าพัฒนาขึ้นมากเลยนะครับพิมพิชยา ยกขึ้นมาบ้างไม่ได้ต้องหยอดหยอดมาแล้วโล่งโลกบอลแก้แต่ว่าตีโอ้โหจังหวะนี้ ตีบอลแก้แล้วครับต้องเข้าใจแหละ เซตมาให้แบบนี้ก็ตียากแล้วครับดูครับรับบอลแรกดีเหลือเกินครับโอ้โห แม่ยกนิ้วให้เลยครับรับบอลแรกแบบนี้แล้วจะเป็นพิมพิชาที่จะได้เสิร์ฟด้วย เสิร์ฟขึ้นมาครับ รับมาแล้วหัวเสาไหลหลังมาโอ้โหยัง defense ขึ้นมาได้แต่ว่าบอลลงไปแล้วนะครับจังหวะนี้ แต่ก็ยังเป็นเชเวรินนะครับที่ขึ้นนำห่างๆอยู่ สิบเจ็ดต่อสิบสอง คะแนนเลยอู้จังหวะนี้พลาดบ้างครับหัวเสาของเชเวริน พิมพิชาก็ขยับไปเล่นบีหลังแล้วครับตอนนี้ ยังไม่มีส่วนร่วมกับเกมมากเท่าไหร่ครับ ดูเหมือนจะ ให้พิมพิชาเนี่ยไหลตีนะครับเราติดตามกันได้เราดูกันได้นะครับดูครับจังหวะนี้ยกขึ้นมาฟาดจังหวะนี้ติดบล็อกแล้ว defense ได้ไหมโอ้โหเป็นแต้มของเวสบาเดนไปแล้วครับ แม่แต้มนี้ เหมือนมีข้อกังขากัน แล้วยกขึ้นมาแล้วหัวเสาฟาดรับได้ยกขึ้นมาแก้ครับ โอ้โหเลน่าเกรเซอร์ลงมาแล้วนะครับลงมาในที่ของพิมพิชาแล้วยกขึ้นมาสามเมตรกลางหยอดไม่ผ่านอีกครับ โอ้โห จังหวะนี้เสียของไปเลยครับแล้วเสิร์ฟหนักๆมาจังหวะนี้เล่นกันเร็วมากครับลีกเยอรมันเยอรมันนะครับผมก็ลิ้นพันไปแล้ว ยกขึ้นมาเอาละครับจังหวะนี้เล่นหน้าเน็ตหน้าเน็ตแล้วยกมาหัวเสา ไม่ได้ครับ defense เอาจังหวะนี้โอ้โหเหมือนมีการบาดเจ็บไหม ไปชนกันเองครับผู้เล่นของเชเวรินแล้วจังหวะนี้หัวเสาเลน่าเกรเซอร์ครับโอ้โห ลงมาแล้วก็ฟาดเป็นแต้มได้นะครับเลน่าเกรเซอร์ตัวหลักของเชเวรินเลย เอาจังหวะนี้เสิร์ฟไม่ข้ามเหมือนกันครับแล้วก็เซตที่สองเนี่ยจบเลยครับเป็นเชเวรินที่ชนะได้อีกสองต่อศูนย์เซตขึ้นนำครับเหลือมีแค่หนึ่งเซตเท่านั้นก็จากการันตีสวยๆเลยครับสามต่อศูนย์เซตทันทีแล้วเซตที่สามเนี่ย ก็ยังคงเป็นพิมพิชาที่ลงเล่นเป็นตัวจริง ดูจังหวะนี้ครับยกมาไม่ได้ แล้วยกขึ้นมาบอลเร็วจังหวะนี้ครับ สุดๆเลยครับสวยมากๆการเล่นบอลเร็วของเชเวรินลีกเยอรมันนะครับแล้วจังหวะนี้หัวเสา ไม่ได้ครับต้องเอามาอีกครั้งหนึ่งเวสบาเดนฟาดมาจังหวะนี้อุ้ย โอ้โหช่องนี้เลยครับเอาละดูไหมยกขึ้นมาพิมพิชยาบ้างครับนี่แหละครับแต้มที่สี่ครับมาสักทีถ้าเซตไหมแบบนี้ยังไงก็ได้นะครับคือไม่เซตมาเนี่ยนะครับมีโอกาสและทำได้นะครับ โอ้โหให้ตีแต่จังหวะแก้มันก็มีพลาดกันบ้าง นี่แหละครับความมั่นใจมาเลยครับจังหวะเสิร์ฟ เอาละยกขึ้นมาไม่ได้ สามเมตรกลางไหมไม่ได้หัวเสาอุ้ยหนักครับจังหวะนี้ โอ้โหไว้ใจได้เลยครับ พิมพิชาก็ยังได้เสิร์ฟต่อเนื่องแล้วจี้คนเดิมแล้วดูหัวเสาฟาดมาพิมพิชารับโอ้โหแต่ว่าบอลน่าจะลงไปแล้วนะครับจังหวะนี้ แล้วเสิร์ฟมาอีกครั้งยกขึ้นมาไหลหลังจังหวะนี้ เป็นแต้มไหมเป็นแต้มครับโอ้โหได้แต้มแล้วครับ นำแบบห่างมากๆนะครับเซตสาม สิบต่อสี่แล้วไหลหลังมาจังหวะนี้รับแล้วพิมพิชาวิ่ง เอายัง under มาได้ยังได้อยู่ครับเกมรับยังเหนียวแล้วหัวเสาเอาได้อีกไหมยังได้อยู่ครับตีแก้ไป เอาละดูครับจังหวะนี้จะเล่นยังไงเวสบาเดนฟาดมาพิชาก็รองได้อีกเล่นหน้าเน็ตสู้กันหน้าเน็ต เอาละยกขึ้นมาหัวเสาจังหวะนี้ไม่เหลือครับโอ้โห แม่ฟาดจังหวะนี้ต้องยอมคารวะจริงๆครับตีใส่ตัวเลย แล้วสามเมตรกลางโอ้โห สวยครับสวย คือความหลากหลายเยอะมากลีกเยอรมันนะครับมีหมดเลยนะครับสมกับเป็นลีกแบบเบอร์ต้นๆของยุโรปได้เลย ทั้งบอลเร็วทั้งบอลสามเมตรกลางบอลไหลหลังเนี่ยครบเลยนะครับแล้วไหลหลังมาจังหวะนี้ครับดูแล้วก็โหดแต่ละคนเนี่ยตีโหดตีหนักมากๆนี่คือลีกของยุโรปครับลีกชั้นนำ ยกขึ้นมาฟาดจังหวะนี้เป็นแต้มเหมือนกันครับชเวริน ยังเป็นวิชาที่จะได้เสิร์ฟอีกนะครับเสิร์ฟมาจังหวะนี้ก็รับบอลแรกดีแล้วโอ้โห ทำสวยครับจังหวะนี้เวสบาเดน ฟาดมีอีกครั้งหนึ่ง รับบอลแรกต้องวิ่งเซตนิดนึงแล้วหัวเสาไม่ได้สามเมตรกลางยังไม่ให้ครับให้หัวเสาอยู่ไม่ได้อีกวิชา under มาแล้วฟาดจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับพุ่งรับได้ เอาละฟาดคืนโอ้ยหนักหน่วง ยกขึ้นมาสามเมตรกลางแก้อีกแล้วโอ้โห โอ้โหดูความเฉลียวฉลาดครับพิมพิชยา ไม่เชื่อสายตาตัวเองเหมือนกันครับจังหวะนี้เล่นแบบง่ายๆแล้วได้แต้มแล้วก็เป็นแต้มที่ห้าของเจ้าตัวด้วย ได้โอกาสลงเล่นเยอะนะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าโอกาสตีน้อยจริงๆตีมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะยี่สิบห้าครั้งนะครับ ในยี่สิบห้าครั้งก็เป็นบอลแก้ไปแล้วยี่สิบครั้งสำหรับพิมพิชยานะครับเกมนี้เอายังต่อครับดูกันต่อเวสต์บาเดนยังได้เล่นเกมรุกอยู่ฟาดหัวเสาจังหวะนี้เอ้า โหจังหวะนี้ แหมน่าเสียดายครับ คือไปกักกัน แล้วยกขึ้นมาหัวเสาตีหนักยังไม่ได้ครับพิมพิชยาฟรีบอลไปก่อน เวสต์บาเดนบอลเร็วครับไม่เหลือครับเจอบอลเร็วเข้าไปแล้วเล่นบอลเร็วก็เร็วจริงๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับแต้มนี้ยกขึ้นมาวิ่งอ้อมมาแล้วสวยเลยครับโอ้โหทำกันได้ดีมาก คือไปหลบอยู่ข้างหลังแล้วก็วิ่งอ้อมมาตีนะครับเพื่อที่จะไม่ได้รับบอลแรก ดูครับจังหวะนี้หยอดมาพุ่งรับได้พิมพิชาตีแก้อีกแล้วครับตีแก้มาจังหวะนี้ยังไม่ได้ ยกขึ้นมาฟาดจังหวะนี้ก็ยังไม่ได้อีกครับพิมพิชาวิ่งรอตีแล้วให้สามเมตรกลางเฉยเลยครับโอ้โหแล้วก็ยังได้แต้ม ดีที่ยังได้แต้มนะครับ เหมือนจะยังไม่พร้อมแต่ก็ยังให้สามเมตรกลางอีกแล้วยกมาบอลเร็ว ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ ดูกันยาวๆครับ อีกเพียงแค่สามคะแนนนะครับหัวเสาฟาดไม่เหลือครับยี่สิบสามต่อสิบเก้าครับ ชาวรินขึ้นนำเอาละ ยกขึ้นมาอีกครั้งจังหวะนี้ฟาดมาไม่ได้ ยกขึ้นมาฟาดอีกคนหนึ่งโอ้โหตีออกไปไกลเลยครับแต้มนี้ กลายเป็นว่าให้แต้มกับเวสต์บาเดนนะครับพิมพิชาโล่งๆให้ไหมไม่ให้ครับ โอ้โห แต่เขาก็ยังได้แต้มนะคือก็คิดถูกแหละเขามั่นใจในตัวของเขานะครับพิมพิชาก็ต้องโชว์แบบฟอร์มปังกว่านี้ถ้าเกิดอยากให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยไว้ใจ แล้วดูฟาดมาก็เป็นแต้มสุดท้ายนะครับเป็นฝั่งของพังเบิร์กเชเวรินที่สามารถเก็บชนะได้สำเร็จสามต่อศูนย์เซตครับเกมนี้พิมพิชาลงเล่นเป็นตัวจริงและก็สามารถทำได้ถึงห้าคะแนนนะครับส่วนใหญ่ก็ตีบอลแก้แหละแต่ก็ยังถือว่ามีความใจสู้นะครับที่ทำแต้มได้ถึงห้าแต้มเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันได้กับแมตช์ต่อไปของพัมเบิร์กเชเวรินนะครับเดี๋ยวผมเองก็จะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้จุใจกันเหมือนเดิมในส่วนของคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตคลิปไฮไลท์มันๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย